วันนี้ก็ขอกดจัดแบบเน้นๆ ขอซื้อไม้ละ สองพัน ยึกยึกยักยักไปมานะ แล้วก็ bet size ที่ สี่สิบ กดโทโบไปหนึ่งรอบกดซื้อไปดี สองพัน นะครับนะ เอาล่ะเรามาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำจะมาแจกเราหรือเปล่านะ สวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับนะ วันนี้มิสเตอร์คูนต้องมาลุ้นแบบไม้เต็มไม้หนักจัดหนักจัดเต็มนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นกันอย่างไรนะ แต่ไหลก็อยู่นะ มานะอือหือใจวิววิวนะรอบนี้ไม่รู้จะเป็นเออแจ็คมาอยู่แจ็คไหลมาที่รอบนี้แล้วแจ็คไปไม่มากันอีกนะ เออ ไม่รู้กันเป็นอย่างไรนะ อือหือนะรอบที่หกกันไปแล้วรอบที่หกได้อยู่นะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทไหลมาไม่ไม่มานะไม่มาโอ้โหขอตัวหนักๆสักตัวดีมาดิซื้อกันตัวแบบนี้นะซื้อกันไม้หนักแบบนี้มา มาดิเออควีนมาอยู่มาก่อนแล้ว สองพัน โอ้โหยังขาดทุนอยู่เละนะท่านผู้ชมนะเออขาดทุนอยู่เละเออได้อยู่คิงอยู่เออคิงมาอยู่จังหวะนี้โอ้โหวายขึ้นมาแบบนี้สั่นนิดหน่อย ปังไปดิ สองพันสามร้อยหกสิบแปด แล้วนะมาโอ้โหได้ชื่นใจนะกำไรเน้นๆแล้วนะทุกคนนะ หนึ่งพัน นะโอ้โหคิดว่าจะเสียซะแล้วนะคิดว่าคลิปจะจบไวนะท่านผู้ชมนะโอ้โหจากนี้ก่อนแม่คูณยี่สิบแล้ว เจ็ดพัน ไปแล้วนะโอ้โหแตกหมื่นบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วโอ้โห มานะมานะมารอบสุดท้ายนะ mega win ไปเลยนะ super mega win แปดพัน นะอือหือเลิกดีไหมเนี่ยโอ้เลิกดีกว่าเว้ย <laughs> นะเออไม่เป็นไรขอต่อมามาขอต่อนิดหน่อยมาอืมกดได้ชื่นใจหน่อยไหนๆมันก็มามา อืม อืมโอเคอยู่โอเคอยู่มามาเออซื้อกันต่ออีกรอบนึง มาดิมาดิไม่หยุดหรอกนะมาขนาดนี้แล้วจะไม่ไปต่อได้อย่างไรนะเออเดี๋ยวถ้ามันไม่จ่ายผมก็ขอชิ่งก่อนนะทุกคนนะ <laughs> เออคุ้มอยู่นะแม่เดี๋ยวถ้าเล่นต่อไปมันจะเป็นเออมามาไหมอือคิงอยู่คิงอยู่เออได้อยู่มาเออรอบนี้มาไวนะรอบที่แล้วมาช้านะมาช้าแต่ต่อยหนักนะต่อยแบบแทบน็อกเลยนะทุกคนนะแตกหมื่นนะอืมมาก่อน เออเออมาอีกไหมมีอีกไหมมาไหลกันต่อมา มาดิมาดิวันนี้มือขึ้นนะมือขึ้นจัดมือขึ้นจัดสิบก็มาสิบก็มาแล้วรอบนี้สิบอีกไหมเอ้ยสิบน่ะด้านซ้ายอ่ะโอ้โหนะไหลต่อไปไหลกันต่อไปนะ มา คูณที่สิบสี่นะคูณที่สิบสี่และก็และก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอ้โหขอวายได้ดิเออเอมาอยู่เออได้ได้อยู่ได้อยู่ขาดทุนอยู่รอบนี้เร็วเร็วอีกสองอีกสามรอบสุดท้ายนะเออสามรอบสุดท้ายมาอยู่ได้พันนะแม่โอเคนะ big win มาหนึ่งพันนะอืมหลุดทุนแล้วนะหลุดทุนแล้วนะกำไรที่สองร้อยนะเออมันเจ๋งนะวันนี้เยี่ยมอยู่นะเออเตรียมเงินมาเป๊ะๆสองพันแล้วก็ซื้อนะเออ work อยู่นะเออเอาดิมา มาอีกรอบหนึ่งนะ big win มากันอีกรอบหนึ่ง อืมมารอบสุดท้ายนะก็รอบสุดท้ายว่าไงรอบสุดท้ายก็รอบสุดท้ายก็ได้แจ็คอยู่หมุนหมุนอย่างนี้โอ้โหคิดว่าเป็นวายนะโอ้นะเออโอเคสวยอยู่นะสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปดอือหือโอ้โหนะ ไปกันต่อนะขอชิมลางก่อนขอชิมลางก่อนนะ เดี๋ยวก็น่าจะเลิกไวอยู่นะท่านผู้ชมนะได้มาหมื่นสองแล้วนะกำไรหนึ่งหมื่นนะเออซื้อกันต่อนะซื้อกันเรื่อยๆนะ มา มามีไหม มีไหม เออนะได้อยู่ไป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  อืมสิบสองรอบนะ สิบสองรอบนี้สิบสองรอบนี้นะเออวายอยู่มาคิดถึงวายอยู่พอดีเลยอืมมามาก่อนสามร้อยมาก่อนนะเออนะ มา โอ้โห อือหือ มาหน่อยมาหน่อยเออมือขึ้นขนาดนี้แล้วมือขึ้นขนาดนี้ต้องมาหน่อยนะ เออนะอีกแปดรอบแปดรอบโอ้โหวายมาช่วยนะสุดยอดนะหมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้โอ้โหลีลานะโอ้โหวายอยู่เออสวยดิสวยดิติดวายมาอยู่อือหือมาอีกแจ็คมีไหมโอ้โหวายเปิดขึ้นมาอย่างนี้สวยไหลกันยาวแน่นอนมาอีกไหมวายอีกวายอีกโอ้โหไปดิโอ้โหไม่มีนะไม่มีนะอืม โอเคอยู่โอเคอยู่รอบนี้นะก็ถือว่าหลุดทุนกันแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันแปดร้อยไปต่อไหมขึ้นต่อไหมมีอะไรมาแจกเราอีกไหมมา ไม่มานะ มาไหม มาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาอีกมาไหมสุดท้ายไหมแจ็คมาอยู่แจ็คมาอยู่แจ็คมาช่วยอยู่อือหือนะ รอบสุดท้ายขอหน่อยโอ้โหนะ แม่ โอเคนะเท่าทุนนะทุกคนนะมา มา รอบสุดท้ายท้ายสุดไหมมารอบสุดท้ายท้ายสุดนะ หนึ่งสองสามแล้วก็ค่อยกดซื้อกันนะทุกคนมา โอเค ลุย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 รอบนี้อยู่ที่สิบนะเออรอบนี้อยู่ที่สิบ spin รอบที่เหลือสิบสอง ไม่ work นะอ่ะรอบนี้จะมาดูว่าจะโดนหรือไม่จะโดนหรือไม่นะ อ่านะ มา สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์ก็จะมีคลิปแบบนี้มันๆแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ที่ เข้าร่วมกลุ่มมามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับนะมา มาจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไง อือหือไหลกันแบบนี้นะโอ้โหรอบนี้น่าจะเจ็บอยู่นะเออคิงมาอยู่สวยดิคิงมาอยู่นะเออ มาไหม มาไหมรอบนี้มันจะมากันหรือเปล่านะเออ ไหลกันต่อไปไหลกันต่อไปนะ มา มารอบสุดท้ายท้ายสุดนะท่านผู้ชมนะเออมาไหม มาไหมไม่มาเงียบกริบนะโอเคนะท่านผู้ชมนะแม่งเอ๋ยมันไม่มาสักทีนะโอ้ขอหน่อยมันข้องคับข้องใจนะท่านผู้ชมนะเออขออีกสักไม้สองไม้นะมามามันห้ามใจตัวเองไม่อยู่นะมันห้ามใจตัวเองไม่อยู่ซื้อเลยมาดิเออเอาดิมา ขอไปกันต่อนะขอไปกันต่ออีกสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะมันครับแขนข้องใจนะท่านผู้ชมนะมามันต้องจ่ายเยอะกว่านี้ดิวะมาเอาดิมาเออหืม ไปดิสิบไปอยู่สิบไปอยู่ไหลมาอย่างนี้อือหือนะเออมาลุ้นกันต่อหมดแผงไหมขอแบบหมดแผงอะไรก็ได้เนี่ยเออมาคิงมาอยู่อืม ไม่ไปไปต่อรีบๆเลยรีบๆเลยเออหัวร้อนแล้วเว้ยมาอยู่มาไหมอือหือนะโอเคสวยไปดิสวยอยู่สวยอยู่ เอาเอามาอย่าไหลอือหือ ไหลช้าอย่างนี้แม่นั้นไหลนิดเดียวเองนะ เออ มาเลยอีกสี่รอบสุดท้ายสี่รอบสุดท้ายว่าอย่างไรนะเงียบกริบเหมือนเดิมนะทุกคนนะโอ้โหมาดิเออสิบมาอยู่กุ้งกริ้งอย่างนี้กุ้งกริ้งอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะเออเอามาก่อนห้าร้อยนะห้าร้อยแปดสิบนะห้าร้อยแปดสิบว่ายังไงรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายท้ายสุดโอ้โห อือหือขาดทุนอยู่นะท่านผู้ชมนะหกร้อยนะขาดทุนอยู่ที่หกร้อยซื้อต่อนะ นะรอบนี้ขอลด bet หน่อยนะไม่ไหวละไม่ไหวละนะ spin สิบสองรอบรอบนี้ว่าอย่างไรนะเออ นะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายจริงๆนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะมาขอแก้ตัวกันอีกรอบสุดท้ายท้ายสุดนี้ว่าอย่างไรสิบสองรอบ สิบสองรอบนี้คิงมาอยู่คิงมาอยู่เออ queen ต่อด้วย queen กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาอยู่ไหมไม่มานะอืม ไม่มานะ มาดิเออเอาอยู่แจ็คเอาอยู่มา มาโอ้โหนะถ้าออกวายมั่งอ่ะไม่มันไหลไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะคูณแต่มันคูณสิบสองอยู่นะเออเอาให้มันคูณเยอะๆกว่านี้นะมามามันไม่แตกคอมโบให้ผมเลยนะอือรอบสุดท้ายน่าจะท้ายสุดจริงๆนะท่านผู้ชมนะอือหื เออมาหน่อยไหม มาหน่อยไหมถ้าไม่มาอย่างนี้โอ้โหมาอยู่นะสิบมาอยู่เออมาเป็นกำลังใจเราหน่อย อืมสองร้อยสิบหกนะสองร้อยสิบหกอืมไปไหมไปต่อไหมไม่ไปต่อนะเออมาอยู่แจ็คมาอยู่อืมรอบสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมนะ รอบสุดท้ายไม่น่าจะสวยงามเท่าไหร่นะแต่ว่าก็กำไรเยอะอยู่นะกำไร แปดพันนะท่านผู้ชมนะโอเคอยู่มา มาเออนะ โอเคนะกำไรแปดพันครับผม
Keep me. Starlight, won't you lead the way down this river? Keep me. I see you through the clouds. I feel you when you